เพราะว่าถ้าโลกนี้ปราศจากการให้แล้ว
ไม่ อยู่กันไม่ได้แล้วแน่นอนครับ
อยู่ไม่ได้แน่นอนจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนคงจะเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ
ผู้รับ
บางครั้งก็เป็นทั้งผู้ให้ผู้รับในเวลาเดียวกันประเภทของทานมีอยู่3ประเภท
สามเพศนี้
1. อามิสทานประเภทของทานประเภทที่2คือธรรมทานอย่างที่3เนี่ยยากที่สุดก็คือ
อามิส อภัยทานเนี่ย
อภัยทานแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็อยู่ที่ว่าเจตนาของเราเป็นอย่างไร
จะยาก ครับ
ถ้าเราให้เพื่อสิ่งตอบแทน
มีผลประโยชน์
ของผลอันนี้จะได้บุญน้อยเราจะแบ่งอามิสทานเป็น3ประเภท
อืม
ตามประเภทของสิ่งของที่ให้เขาเรียกว่าเป็นการให้ประดุจกับการให้สิ่งของกับคนที่เป็นข้าทาสบริวารสามีทานคือการให้สิ่งของที่ประณีตดีกว่าของที่เราใช้อีกตรงนี้เป็นการให้ที่ผู้ให้เอาชนะความตระหนี่ในใจได้จึงได้บุญมากเมื่อเทียบทั้งหมดนี้แล้ว
ทาน
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งรายการวันพระมาคุยกัน นะวันนี้ก็จะชวนคุยกันเรื่อง ทำทานอย่างไรถึงจะได้
ผลมากครับ
ผลมาก อันนี้เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวเพราะว่า อย่างที่เราคุยกันเมื่อคราวที่ผ่านๆมาว่าการทำบุญนั้นมีอยู่ต้อง
มีหลายวิธี
10 วิธีแล้วตัวส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้เงินเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าที่จะคุยกันวันนี้แหละอันนี้ใช้สตังค์เราก็ควรจะทำอย่างถูกวิธีเพื่อให้ได้ผลมาก
ครับ ครับ ครับ
เพราะเราไม่ได้มีเงินกันมากมายถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาศึกษาเรื่องนี้ให้ถ่องแท้วันนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังแล้วจะได้ประโยชน์ไปใช้กันตลอดชีวิตเลยทีเดียวทานเนี่ยหมายถึงว่าการให้ถูกไหมหลวงพี่มาร์คก็คือหมายถึงการเสียสละสิ่งของต่างๆรวมทั้งการให้ความรู้
ครับ ครับ อืมก็ใช่
การให้ธรรมะเป็นทานก็ถือว่าเป็นเรื่องของการให้เหมือนกันนะ
ใช่
แต่วันนี้จะชวนคุยเฉพาะเรื่องของการให้สิ่งของ
ที่เป็นอามิสทาน
เป็นอมิสทานนะที่ว่าจะเป็นการให้สิ่งของกัน
ครับ
ส่วนเรื่องธรรมทานเดี๋ยวคุยวันหลัง
ครับเอาไว้โอกาสหน้า
นะฮะเพราะวันนี้คุยเรื่องอมิสทานอย่างเดียวก็คงจะหมดเวลาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการให้เนี่ยสำคัญไหม
สำคัญมากเลยครับ
สำคัญมากเพราะว่าถ้าโลกนี้ปราศจากการให้แล้ว
ไม่ อยู่กันไม่ได้แล้วแน่นอนครับ
อยู่ไม่ได้แน่นอนจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนคงจะเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ
ผู้รับ
บางครั้งก็เป็นทั้งผู้ให้ผู้รับในเวลาเดียวกันเราลองไปสังเกตตัวเราเองนะที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่2บทบาทนี้กันมาตลอดเลยตัวอย่างเช่น พ่อแม่เราถ้าไม่ให้เราตั้งแต่วันที่เราเกิดมาเนี่ยเป็นไง
โอ้ผมอยู่ไม่ได้แน่นอน
อยู่ไม่ได้แล้วไม่เป็นหลวงพี่มาร์กในวันนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ไม่ ครับ
สามีภรรยากันก็ต้องแบ่งปันกัน
ครับ
จะเห็นแก่ตัวไม่แบ่งปัน
ก็อยู่กันไม่ได้แน่นอนครับ
สังคมไม่สงเคราะห์กัน อยู่ไม่ได้ นะ สังเกตแล้วว่าถ้าเรามีแต่คนเห็นแก่ตัวเนี่ยโลกนี้อยู่ไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้น ต้องมี
การให้
การให้นั่นก็คือต้องมีการทำทาน
ครับ
นั้นการทำทานเนี่ยจึงเป็นการทำความดีที่ถือว่าง่ายไหมง่าย
ง่าย
ทำให้ได้ทุกวันถ้าเราทำแล้วเนี่ยบุญกุศลจะเกิดขึ้นกับ ตัวของเราเองแต่ว่าการทำทานจะต้องทำด้วยเจตนา บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ถึงจะได้ผลมาก
เพราะว่าถ้ามีเจตนาแอบแฝงเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการให้ที่มีเจตนาที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นการหวังผลตอบแทนหรือว่าการให้สิ่งของที่ไม่เป็นประโยชน์นะเป็นโทษเกิดกิเลสมากขึ้นอันนั้นก็ไม่ได้บุญถ้าเรื่องนี้ก็ลองกลับไปฟังตอนเก่าๆที่เราคุยกันทีนี้ที่หลวงพี่มาร์คพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือประเภทของทานนั่นเอง
ครับ
มีอยู่3ประเภท
สามเพศมีอะไรบ้างครับ
1ก็คืออามิสทาน
อามิสทาน
คืออะไร
ครับก็การให้เหมือนให้เป็นสิ่งของเป็นทาน
อามิสทาน สิ่งของต่างๆให้อะไรได้บ้าง
ให้ได้ทุกอย่างเลย
ปัจจัย
ครับ
4นะให้ปัจจัย4ให้สิ่งของที่เป็นข้าวของเครื่องใช้ให้รถยนต์ก็ได้ให้บ้านก็ได้นะ
ยา รักษา โรค
ได้หมดเลยนะให้ได้ทุกอย่างของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักอาศัยประทีปโคมไฟได้หมดเลยประเภทของทานประเภทที่2คือธรรมทาน
ธรรมทาน
หรือ
วิทยาทาน
วิทยาทานก็ได้
ก็ได้
คือการให้ความรู้นั่นเองอันนี้ทบทวนนิดนึงนะอย่างที่3เนี่ยยากที่สุดก็คือ
อภัยทานเนี่ย
อภัยทาน
จะยาก
โดยเฉพาะให้อภัยกับศัตรูคู่แค้นยากไหม
ยากแต่
ยาก
ถ้าทำได้นี่คือว่าจิตใจนี่ยิ่งใหญ่มาก
เป็นการเอาชนะตัวเอง
ใช่
นะซึ่งแต่วันนี้อย่างที่บอกแล้ว เรามาเน้นเฉพาะ
จะมาพูด ถึงอมิสทาน
การให้สิ่งของ
วัน
การให้สิ่งของแบ่งตามลักษณะของการให้จะมีอยู่4อย่างนะ
มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งก็คือให้เพื่อชำระกิเลสก็คือว่าตัดความตระหนี่ออกจากใจออกไปซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นบริจาคทานก็คือเพื่อกำจัดความตระหนี่ความขุ่นมัวแห่งจิตให้โดยไม่คำนึงถึงว่าผู้รับจะเป็นใคร อันนี้เราให้ไปเลยเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ 2เป็นการให้เพื่อตอบแทนคุณความดีเขาเรียกว่าปฏิการทานเช่น เป็นการตอบแทนหรือว่าบูชาคุณความดีแก่ผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่าหรือว่าผู้ที่มีอุปการะแก่เรา
อย่างครูบาอาจารย์พ่อแม่
ครูบาอาจารย์ก็ได้พ่อแม่ก็ได้ซื้อของไปเยี่ยมท่าน
ครับถ้าใครมีแบบเคยช่วยเหลือเรามีพระคุณต่อเรา
เราก็ซื้อของไปตอบแทนหรือไปวันเกิดก็ได้นะครูบาอาจารย์นึกถึงท่านแล้วเราก็เอาของไปมุทิตาท่านใช้คำสวยหรูหน่อยก็เรียกว่ามุทิตานะสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณความดี
ตอบแทน ครับ ไป มุทิตาท่าน ปฏิการทาน
ปฏิการทานนั่นเองนะ อย่างที่ 3ให้เพื่อการสงเคราะห์สังคหทานเป็นการให้เพื่อผูกมิตรยึดเหนี่ยวน้ำใจกันไว้เช่นเราไปเที่ยวต่างจังหวัดมา
ครับ สงเคราะห์ ครับ
ไปต่างประเทศมา ซื้อของกลับมาฝากถือว่าเป็นการผูกมิตรกันไว้หรือว่าเป็นการนึกถึงกันเราก็ทำได้โดยการให้อย่างที่4ให้เพื่อการอนุเคราะห์อนุคหทานอันนี้เป็นการเกื้อกูลคนยากคนจนด้วยจิตเมตตาสงสารไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามเราก็ให้เขาให้ขอทานเป็นต้นนะเดินบนสะพานลอยเห็นขอทานนั่งอยู่ก็ให้เขาไปด้วยจิตเมตตาสงสารอยากให้เขามีความสุขพ้นทุกข์เป็นการอนุเคราะห์คนที่มีโอกาสน้อยกว่าเราเรามีมากกว่าแล้วก็แบ่งปันกันที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยอันแรกเนี่ยกับจากความตระหนี่นี่นะน่าจะได้บุญมากที่สุดแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็อยู่ที่ว่าเจตนาของเราเป็นอย่างไร
สงเคราะห์ ครับ ครับ
ถ้าเราให้เพื่อสิ่งตอบแทน
มีผลประโยชน์
ของผลอันนี้จะได้บุญน้อยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะให้เราก็ดูเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็ตัดความตระหนี่ออกจากใจ
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้เราได้บุญมากลำดับต่อไปก็เราจะแบ่งอามิสทานเป็น3ประเภท
อืม
ตามประเภทของสิ่งของที่ให้นะ
เป็นยังไงครับพระอาจารย์
อย่างแรกเขาเรียกว่าเป็นการให้ของที่ด้อยหรือมีคุณค่าที่ด้อยกว่าเรา
เทียบกับของใช้ที่เราใช้ปกติแต่ถ้าของที่เราแบบให้เขาเป็นสิ่งที่ด้อยกว่า
เราใช้เป็นประจำวัน นะ แสดงว่าเราเนี่ยอาจจะยังมีความเป็นตนีอยู่
อืม
อยากจะให้ก็จริงแต่ว่ายังเลือกให้
อืม
โดยเลือกเอาสิ่งของที่อาจจะไม่ค่อยดีนัก
ไม่ค่อยมีคุณภาพ
ให้เขาไป นะอย่างเช่นอาจจะมีของอยู่สัก3ชิ้นปรากฏว่า
หรือว่า
เราเลือกสิ่งของอันด้อยสุดเลยให้เขาไปเขาเรียกว่าเป็นการให้ประดุจกับการให้สิ่งของกับคนที่เป็นข้าทาสบริวารเราตีค่าเขาต่ำลง เราก็เลยเลือกของที่ด้อยค่า ไม่ใช่สิ่งของที่เราใช้เป็นประจำวันให้เขาไป อันนี้เรียกว่าทาสทานชื่อมันก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะแต่ว่า อันที่สองนี่แหละ เรียกว่าสหายทาน
เป็นยังไงครับ
นะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเท่ากันคือให้สิ่งของที่
ที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
เหมือนกับที่เราใช้ เช่นเราใช้สมมติว่าเราจะให้แปรงสีฟันสักยี่ห้อหนึ่งเราไปเลือกอันที่เราใช้เป็นประจำเพราะเราคิดอยู่แล้วว่ามันดี
หรือว่าเลือกคุณภาพที่ใกล้เคียงกับเราที่เราใช้
เรา คุณภาพ ใกล้เคียงกับเราเช่นสบู่ยาสีฟันพอเราเลือกอย่างนี้ไปเขาก็เรียกว่าเป็นการให้แบบ
สหายทานครับ
สหายทาน ก็คือให้สิ่งของที่เสมอกับที่ตัวเราเองใช้อยู่เป็นประจำวัน
ใช้ และอย่างที่สามนะครับ
อันที่ 3อันนี้ดีขึ้นไปอีกสามีทานคือการให้สิ่งของที่ประณีตดีกว่าของที่เราใช้อีกเลือกเอาของที่ดีที่สุดให้ไปเลย
ทาน อืมครับ
เช่นอาจจะมีของอยู่3ชิ้นเราดูแลชิ้นเนี่ยดีที่สุดเราเลือกเนี่ยให้ไปชาวพุทธเรามักจะมีความเชื่อหรือว่ามีความคิดที่บอกต่อกันมาว่าจะต้องเอาข้าวปากหม้อตักบาตรพระไปอันนี้ก็เป็นการให้สิ่งของที่ดีที่สุดตรงนี้เป็นการให้ที่ผู้ให้เอาชนะความตระหนี่ในใจได้จึงได้บุญมากเมื่อเทียบทั้งหมดนี้แล้ว
ครับ
ก็จะมีเรื่องเล่าประกอบเรื่องของสามีทานให้ญาติโยมได้ฟังสักเรื่องหนึ่งอดีตการเนี่ยมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคันธเศรษฐีแกมีความเชื่อแปลกๆแกบอกว่าคือแกเห็นบิดาของแกว่าสั่งสมทรัพย์มาแล้วเนี่ยเวลาตายไปเอาไปไม่ได้
อืมคิดดีนะครับเนี่ย
แต่คิดผิด
อ้าวเหมือนจะคิดได้นะ
ไว้จะคิดได้แต่เดี๋ยวดูตอนนี้ต่อจริงๆแล้วแกก็ดูว่าคือบิดาตายไปเอาอะไรไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตัวแกเองบอกว่าตัวแกเองก็เอาไปไม่ได้เหมือนกันอยากกันนั้นเลยใช้หมด
ไม่ได้เลย โอ้แล้วกัน
แล้วกันคือใช้หมดนั่นคือหมายความว่า ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยแม้แต่อาหารที่กินเป็นประจำวันนี้ตามบันทึกบอกว่าใช้เงินเป็นค่าอาหารถึงวันละแสนกหาปณะ100,000 กหาปณะเนี่ยเอาว่าถ้าเป็นเงินปัจจุบันบอกว่าใช้เงินเป็นค่าอาหารวันละ100,000 บาทนี่ก็ถือว่า
ถือว่าโอ้ถือว่ามากแล้วครับ
สุดยอดแล้ว นะฮะหนำซ้ำยังไปเชิญคนมาดูเขากินข้าวด้วยนะวันหนึ่งมีชายตัดฟืนออกจากป่ามาเป็นคนยากจนมาหาเพื่อนเพื่อนก็เล่าให้ฟังแกก็บอกงั้นขอไปดูหน่อยอยากไปดูว่าเศรษฐีเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงกินข้าวยังไงบ้าง
เพื่อจะได้ กินข้าววันละแสนขาปนาเนี่ย
แกก็ไปดูปรากฏว่าเห็นแล้วโอ้โหเป็นของที่ประณีตมากอยากจะมีอย่างนี้บ้างก็เลยไปบอกเศรษฐีว่า ขออาหารอย่างนี้บ้างได้ไหมเศรษฐี
อ๋อแล้วจะให้เหรอ
ไม่ให้
คงจะยากแล้วนะ
เศรษฐีไม่ให้เศรษฐีคิดบอกว่า ถ้าให้คนนี้ก็ต้องให้คนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นไม่ให้เลยดีกว่าชายตัดฟืนบอกว่าเอางี้ได้ไหมคืออยากจะกินอาหารแบบนี้จังเลยเศรษฐีบอกว่าเอางี้ได้ไหม
อืม ไม่ให้
ทำงานให้เรา3 ปี
โอ้โห แลกกับอาหารมื้อหนึ่งโอ้โห
แบบ ชายตัดฟืนเอาไหมเอาก็เลยทำงานไป3 ปีชายคนนี้เนี่ย ก็เลยได้ชื่อว่านายภัตตพัติกะ
อืม
แปลว่า รับจ้างทำงานเพื่ออาหารพอครบ3 ปีเศรษฐีก็ทำตาม
สัญญาที่ให้ไว้
สัญญา นอกจากอาหารแล้วจากเสื้อผ้าด้วย
อืม
ข้าวของเครื่องใช้
ก็คือทำเหมือนที่เศรษฐีเลย
ทำเหมือนวันนั้นเลย ชายคนนี้ก็ตั้งใจละเอาละวันนี้สมความปรารถนาแล้วเพราะฉะนั้น ตั้งใจจะบริโภคอาหารนี้ขณะนั้นนั่นเอง พระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติก็คือนั่งสมาธิ เสร็จออกมาได้ตรวจตาดูแล้วจะต้องไปโปรดชายคนนี้คือชายตัดฟืน
ใช่ตัดฟืน
ก็เลยเหาะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าเลยกำลังจะ ทานอาหารแล้วแกคิดได้